สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างร้านอันนาช็อปบึงกาฬนั่นเองนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะยากขนาดไหน อันนี้ก็ทางเพจของทางร้านเลยนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อย่างแรกเลยต้องมาเลือกของกันก่อนค่ะว้าย ไปทุกคนเราจะมาเลือกของในนี้กันเลยนะคะ ตอนนี้คือเราเลือกของเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือแบบของเยอะมากด้วย ต่อไปเราจะกลับบ้านกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ถึงที่บ้านเราแล้วนะคะทุกคน ตอนเนี้ยทำไมห้องมันดูเละๆเหมือนไม่ใช่ร้านอาหารร้านอะไรพวกนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบมาจัดกันก่อนเลยนะ เราต้องเอาของพวกนี้ออกด้วย ร้านเราจะมีอยู่สองร้านนะคะ เป็นร้านอันนาช็อปบึงกาฬแบบที่มีเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นแบบอย่างร้านเสื้อผ้านะคะ ก็ขออนุญาตคนในคลิปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบร้านเครื่องสำอางค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาปรับปรุงร้านกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จัดทรงร้านเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่เติมสต็อกของนะคะ อย่างแรกเราจะเติมสต็อกเป็นอันนี้กันเลย ก็จะเป็นเป็นที่มาร์กหน้าสวยๆเลิศๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนทำไมถึงวางไม่ได้กันน่ะซานต้า ช่วยจูซีงั้นเราลองเอานี้ออกก่อนนะคะ ก็วางไม่ได้อยู่ดี เราลองวางชั้นบน เอออะอะหายไปไหนอะเดี๋ยวนะ นั่นมันคุณ แจกจันนี่นะ <laughs> ทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้เนี่ยคะทุกคนก็แอบตกใจกันนะ ต่อไปก็จะเป็นครีมกันแดดของเรานั่นเองเลิศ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  ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่มาร์กหน้าเหมือนเดิม วันนี้ไม่ติดน้องนะ เป็นมาร์คโคเอ่ออีกแล้วเหรอเนี่ย มามาวางมาร์กต่อไป อันนี้ก็จะเป็นมาร์กสีชมพูนะคะ ทำไมถึงวางไม่ได้งั้นต้องมาร์กให้คุณอีกแล้วสินะ <laughs> มามาเรามาวางต่อเลย แล้วก็จะไปเป็นยังราเครื่องสำอางแต่ความจริงคือที่ทำสลามนะคะ ทุกคนสามารถ create กันได้นะ และนี่จะเอามาเป็นสามแบบนะคะ อืม เราก็จะวางไปเป็นสามขวดสามสีเลยนะทุกคน ต่อไปเราก็จะเป็นน้ำหอมแบบเซตนะคะ แบบกล่องนั่นเองสองร้อยสิบห้าบาทนี่คิดกันเลย ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าชาแนลอาจจะไม่ใช่กระเป๋าชาแนลก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นน้ำหอมปังปังปุกเล่ปุกเล่ไบโกะเลย แล้วก็ผ้าอนามัยของผู้หญิงนะคะ อืม และก็ต่อไปก็จะเป็นเซ็ตเครื่องสำอางต่างๆนะคะทุกคน คือมีลิฟต์มีอะไรต่างๆ แล้วก็มีเป็นน้ำหอมฉีดด้วยใช่ไหมอ่ะทุกคน ดูสเปรย์ล้างหน้าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราได้เวลาจัดของแล้ว แต่ทุกคนรู้สึกว่าทำไมของมันน้อยจัง ไม่รู้แหละ มา เดี๋ยวเรามาจัดของกันเลย ลิฟต์ก็อยู่ฝั่งนี้ ในการ อันนี้ก็เป็นแปรงเล็กแปรงใหญ่ อันนี้เป็นลิฟต์วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็นเครื่องนี้ดีกว่า อืม เอ๊ะ ทำไมแป้งพับอันนี้เราหยิบไม่ได้อะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หยิบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มมาจัดของกันก่อนเลย นี่เป็นพาเลตตา เราก็จะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม ไม่รู้อะ แล้วก็เป็นแปรง อันนี้เป็นแปรงแบบหนาๆ เอาไว้ทาแก้ม ส่วนอันนี้อาจจะไว้ทาแบบขอบตาเล็กๆน้อยๆอ่า เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องสำอางสักเท่าไหร่หรอกนะ อ่ะ อืม ทุกคนรู้สึกว่าร้านดูโล่งๆเลยนะ งั้นเรามาลองแต่งเป็นร้านไหมล่ะ ถ้าเกิดร้านเราขายเป็นเสื้อผ้าด้วยทุกคน ก็น่าจะเจ๋งน่าดูนะ มางั้นเรามาแต่งตัวเป็นเสื้อผ้ากันเลย เอามาออกแบบเสื้อผ้าใส่ร้าน อืม งั้นเรามาดูก่อน งั้นจิ้มเลย เราจะออกแบบเป็นชุดของผู้ใหญ่กันก่อนนะคะ เป็นชุดแบบ feel ไปเที่ยวทะเล อ่ะ นี่ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นของวัยรุ่น อันนี้ไม่สวยเลยสีขาวไม่สวย อุ๊ย อันนี้แหละได้ สีแดงอันนี้ไม่เอา งั้นเราจะเอาเป็นอันนี้แทน รองเท้าคู่นี้แทน นาฬิกาอันนี้ แล้วก็กระเป๋าสะพายเป็นอันนี้นะกัน สวยๆเลิศๆเชิดๆมาก อืม งั้นเราไปทำอีกชุดดิงดีไหมเนี่ย ไม่รู้ดีกว่า นี่เสื้อผ้าเรามาแล้วนะทุกคน ดูสวยๆมาก มามาเดี๋ยวเราเอาไปวางชั้นกันก่อน เราจะวางไว้ที่ชั้นตรงนี้ แต่ เอ๊ะ ผ้าอนามัยอยู่ตรงนี้ งั้นเราต้องย้ายผ้าอนามัยวางตรงนี้ โอเค วางปุ๊บ จึ๊บ อุ๊ยอุ๊ย หนึ่ง สอง สาม อู้ทุกคนก็เลิศอยู่เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าอยากได้อีกตัวหนึ่งเพิ่ม งั้นเดี๋ยวเรามาทำตัวอีกตัวหนึ่งเพิ่มกันนะคะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำชุดอีกแบบหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เป็นของวัยรุ่นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลยอะมาเรามาวางเลยสามสี่ห้าหก อุ๊ยทำไมหกวางตรงนี้เนี่ย อืม เจ็ด แปด มีได้แปดกว่าชุดเลย ก็ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองรอลูกค้ากันนะคะ คือตอนนี้เราคิดว่าจิตทำให้ทุกคนเห็นราคาของแต่ละอย่างเลยใช่ไหมมาเดี๋ยวเรารอลูกค้ากัน
สวัสดีค่ะคุณแน็กค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าอยากรับอะไรเลือกได้เลยนะคะ
ผู้สเปรย์นี่ละสิ่งสิ่งฉันชอบกินนี่มาแต่ ราคายังไม่ค่อยถูกใจฉันจะเอาสไลเลย ฉันอยากแม่ของที่มันแบรนด์แบรนด์เนมพอนี้จัง อุ้ยอันนี้แบรนด์เนมมาอยากได้อะไป ฉันพกเงินมาแค่ห้าร้อยสองร้อยแหละอีกสามร้อยฉันต้องซื้อคืออ่ะอุสไม่เอาไม่เอา โอ้ยว่ายสภาพแต่ลักและสิ่งแปลงลักมากๆฉันอยากได้ไปหมดโดยอ่ะ อันนี้ก็เลิศอันนี้ก็เลิศแต่ไปหมดเหมาะกับฉันมากแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากได้เสื้อผ้า อยากได้ที่ร้านคืออาวุธนีคืออาชมุด ที่ร้านนั้นคืออาชมุดเวนี่น้ำหอมแล้วหรอ อืมวิอันนี้แหละ stop มองมากอันนี้ค่ะ
อันนี้ทั้งหมด สี่สิบสอง บาทนะคะ อุ๊ย สี่สิบเก้า บาทค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะโอนหรืออะไรคะ โอเคค่ะ เป็นโอนนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการมาที่ร้านเรานะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ลูกค้ามาร้านเรา เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งดีจากร้านเราค่ะ งั้นเราโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็จบไปอย่างทางการแล้วนะคะทุกคนอย่างอันนาช็อปบึงกาฬ อี พี หนึ่ง ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากให้เรานะคะ ไปสร้างแบบร้านเสื้อผ้าเร็วๆนี้ ขอยอดวิวนี้ หนึ่งเดือนทะลุหนึ่งร้อยก่อนนะจ๊ะ <laughs> ถ้าเกิดจะให้พันเนี่ย อันนี้ไม่ไหวจริงๆจ้ะแม่ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะคะ และถ้าใครอยากมีไอเดียให้ทำแบบนี้อีก สามารถมาทำกันได้เองนะคะ บ๊ายบาย